สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อเชื้อจันนัทวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง 6 เส้นคุ้มกัน เส้นที่เกิดบนมือเราและบอกเรื่องที่เราจะมีคู่ครองคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ดี มีบุตรบริวารที่ดี มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เส้นจะเกิดอยู่บนเนินครอบครัวนะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูบนมือนะครับ เราดูบนมือลักษณะ3มือนี้นะครับ ตัวอย่างเนี่ย เราก็จะไม่ทราบว่าเส้นไหนคือเส้นคุ้มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียนให้ดูทั้ง3มือ เราไปดู นะครับ เส้นคุ้มกัน นะครับ ก็คือเส้นสีแดงเนี่ย บริเวณนี้เขาเรียกเนินครอบครัวนะครับ บริเวณภายในของ เส้นชีวิตนะครับ บริเวณจุดนี้เขาเรียกเนินดุดัน พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าเนินหลักฐานนะครับ เส้นคุ้มกันเส้นสีแดงเนี่ยครับ เกิดขึ้นภายนอกของเส้นชีวิต เส้นชีวิตเส้นนี้นะครับ เนินครอบครัวเขาเรียกภายนอก ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยฝั่งนี้เขาเรียกภายในนะครับ ตามตำราของท่านอาจารย์โหนชาญศิลป์ เส้นคุ้มกันเส้นนี้จะใหญ่ ชัดเจนเหมือนเส้นชีวิตนะครับ ขึ้นจากตอนต้นบริเวณเนินดุดันบริเวณจุดนี้นะครับ ยาวล้อมเนินครอบครัวขนานกับเส้นชีวิตนะครับ ไปจบที่เนินหลักฐาน แสดงว่าเจ้าของมือนะครับ เป็นคนที่มีมหาอุด สามารถ ป้องกันสรรพาวุธได้ทุกชนิดนะครับ จะไม่เกิดอันตรายกับตัวใครมาทำอันตรายเราด้วยอาวุธไม่ได้นะครับ คนมีเส้นลักษณะนี้จะบอกว่ามีฐานะที่ร่ำรวย เพราะว่าเส้นชีวิตเหมือนเป็นมีสองเส้นชีวิตนะครับ มีทรัพย์สมบัติมีบ้านที่ดินบริบูรณ์ เพราะว่า เส้นโยงไปถึงเนินหลักฐานนะครับ ใครมีเส้นลักษณะนี้ เป็นเส้นที่มีมหาอุดแล้วก็ฐานะร่ำรวยมีทรัพย์บริบูรณ์นะครับ เราไปดู อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เส้นคุ้มกันเส้นสีแดงเนี่ยครับ เกิดขึ้น ภายนอกเส้นชีวิตนะครับ จดกับเส้นชีวิต ก็คือจุดขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าโดยหลักการวัดอายุเราแบ่งครึ่งคือ29นะครับ จาก1ถึง29 ครึ่งหนึ่งก็คือ17 ช่วงดังนั้น ถ้าเส้นเกิดช่วง จุดนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือในช่วง 17ถึง20 โดยประมาณนะครับ แล้วก็เส้นคุ้มกันเนี่ยยาวไปตลอด เส้นชีวิต ไม่ขาดตอน แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย เราบอกเรื่องคู่แล้วครับ บริเวณนี้เนินครอบครัวเนี่ยเส้นคุ้มกันอาจจะแปลเป็นเรื่องคู่ครองก็ได้ เจ้าของมือจะได้เจอคู่ครองในระยะนั้นก็คือจุดที่ขึ้นของเส้นคุ้มกันเนี่ยก็จะบอกว่าเราก็จะได้เจอคู่ครองนะครับ จะอยู่ด้วยกัน ไปตลอดทั้งชีวิต เพราะเส้นยาวไม่ขาดตอนนะครับ ไปตลอดทั้งชีวิต จะอยู่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า เส้นแบบนี้ชีวิต จะไม่มีจนลงนะครับก็คือเป็นชีวิตที่จะเจริญขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับ แต่เส้นลักษณะนี้ ความร่ำรวยเนี่ยก็จะแพ้แบบที่1นะครับ ใครมีเส้นลักษณะนี้ก็จะได้คู่ดีนะครับคู่ครองคอยดูแลเราไปจนตลอดทั้งชีวิต ต่อไปครับรูปแบบที่3นะครับเส้นที่3เนี่ยเส้นคุ้มกัน เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับก็คือเส้นชีวิตเนี่ยเส้นคุ้มกันลากลงมานะครับ มีเส้นวาสนาเส้นสีเขียวเนี่ยเส้นวาสนาต่อกับเส้นคุ้มกันเนี่ยขึ้นไปถึงเส้นหัวใจ นะครับชนเส้นหัวใจผ่านเส้นสมอง แสดงว่าเจ้าของมือ เมื่อได้คู่ นะครับเส้นคุ้มกันอาจจะแปลเป็นเรื่องคู่ครอง ก็จะมีชีวิตที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะไปต่อกับเส้นวาสนานะครับ มีหลักฐานบ้านช่องก็คือเล็งมาหาเนินหลักฐานบริเวณนี้ กิจการการทำธุรกิจจะเจริญขึ้นเรื่อยๆคู่ครองจะคอย รักและอุปถัมภ์ดีนะครับดูแลไปจนแก่เฒ่าใครมีเส้นรักษานี้ก็ มีคู่เมื่อไรมีคู่นะครับเมื่อนั้น ชีวิตจะเจริญขึ้นนะครับเส้นคุ้มกัน ไปต่อกับเส้นวาสนานะครับแบบที่3แบบที่4นะครับ จากเนินดุดัน แบบนี้ นะครับบริเวณนี้เนินดุดันบริเวณนี้เนินครอบครัวนะครับเส้น ขึ้นจากภายนอกเส้นชีวิตนะครับ เส้นคุ้มกันนี้ตอนขึ้นจากตอนโคนในเนินดุดันยาวนะครับหยุดเพียงครึ่งหนึ่ง การที่มีเส้นคุ้มกันเพียงครึ่งหนึ่งก็หมายความว่าเจ้าของมือเนี่ย ตั้งแต่เด็กเนี่ยจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่หรือ ใครก็ได้คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ นะครับตั้งแต่เกิดจนถึงกลาง วัยกลางคนนะครับเมื่อผ่านวัยกลางคนไปแล้วจะสามารถ สร้างตัวขึ้นมาได้ด้วยความสามารถของตนเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้อื่นลักษณะนี้ นะครับ ก็คือมี ผู้คุ้มกันในวัยเด็ก นะครับจนถึงวัยรุ่นวัยกลางคน เพราะว่า มาครึ่งชีวิตก็จะแปลเป็น ผ่านวัยกลางคนมานะครับ ต่อไปครับรูปแบบที่5เส้นคุ้มกันเรามีหลายเส้นแปลว่าไงนะครับหลายๆเส้นซ้อนๆกันยาวตลอดทั้ง เส้นชีวิตนะครับก็แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย จะมีผู้คุ้มกันปกปักรักษาทั้งมีตัวตนและไม่มีตัวตนนะครับเขาเรียกเส้นมหาอุดยิ่งหลายเส้นเนี่ย เป็นมหาอุดมากกว่าแบบแรกอีกนะครับ จะปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ จะมีฐานะร่ำรวยมีบุตรหลานบริวารเครือญาตินะครับ มักจะอยู่ใครมีเส้นอย่างเงี้ยจะเป็นอยู่เป็นกงสีหรือครอบครัวใหญ่ๆนะครับ ที่คอยช่วยเหลือดูแลอุปการะคุ้มครองตัวเราให้สุขสบายมีฐานะการงานการเงิน ครอบครัวนะครับที่มั่นคงร่ำรวย ต่อไปครับแบบที่6นะครับแบบที่6เนี่ย เส้นคุ้มกันเนี่ยไปเกิดบริเวณเนินหลักฐานแล้วบริเวณนี้นะครับหลายๆเส้นเลยนะครับเส้นอย่างเงี้ยก็จะแปลเป็นเรื่องบุตรบริวารมาคอยช่วยเหลือดูแลเราในช่วงบั้นปลายนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยเมื่ออายุมากแล้วจะมีบุตรหลานบริวาร เข้ามาคอยช่วยเหลือดูแลก็คือใครจะดูว่าเรามีบุตรหลานแล้วพึ่งพาได้ไหมให้ดูจากบริเวณตรงนี้นะครับถ้าเรามีเส้นที่ขีดๆลักษณะเงี้ยแสดงว่า บุตรหลานบริวารจะคอยช่วยเหลือดูแลเราชีวิตเราจะมั่นคงร่ำรวยแล้วก็มีหลักทรัพย์ ที่บริบูรณ์นะครับอ่ะ เราไปดู เส้นที่ผมให้ดูตั้งแต่แรกเห็นไหมฮะ เส้นนี้เห็นไหม ยาวมาแค่นี้นะครับเส้นคุ้มกันเกิดจาก อันนี้คือตั้งแต่เด็กเลยมีผู้คุ้มกัน นะครับ อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน ที่ยาวไปตลอดเส้นชีวิตเลยนะครับ ผมขอลบก่อน เห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นคุ้มกันไปถึงเนินหลักฐานเลย นะครับ อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับมีหลายๆเส้นเหมือนกันลักษณะนี้ เหมือนที่ผม สรุปให้ฟังนะครับเส้นลักษณะนี้ก็จะเหมือนเส้นนี้เห็นไหมฮะ ก็คล้ายเราก็จะรู้ว่าจุดเนี้ยจุดที่ขึ้นเนี่ย คู่ คอยช่วยเหลือดูแล อันนี้ก็ เป็นเส้นคุ้มกันที่ยาวไปตลอดทั้งชีวิตทั้งสองมือ มือซ้ายเนี่ยเกิดมือซ้ายเนี่ยแสดงว่า จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือดูแลนะครับ เราไปทบทวนกัน นะครับแบบแรกก็คือ เส้นคุ้มกันจากเนินดุดันยาวไปถึงเนินหลักฐานเป็นเส้นมหาอุดนะครับ มีฐานะ ที่ร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติที่ดินนะครับ อันนี้ก็คือคู่ครองนะครับคอยช่วยเหลือดูแลจุดนี้คือจุดที่เจอคู่นะครับคู่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นดีขึ้นร่ำรวยขึ้นอยู่ไปจนแก่เฒ่านะครับ อันนี้คู่สัมพันธ์กับเส้นวาสนานะครับ เจอคู่แล้วร่ำรวยขึ้นดีขึ้น อันนี้คุ้มครองคุ้มกัน ปกปักรักษาในวัยเด็กนะครับวัยกลางคนก็สามารถที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ เส้นคุ้มกันหลายๆเส้นเป็น มหาอุดนะครับสูงสุดเลยลักษณะนี้อันตรายทั้งปวงนะครับปลอดภัยจาก ภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วแต่ละเส้นเนี่ยก็จะบอกเรื่องมีฐานะร่ำรวยมีบริวารแต่ละเส้นเนี่ยคอยช่วยเหลือดูแลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ลักษณะนี้บั้นปลายนะครับจะมีบุตรหลานคอยช่วยเหลือดูแลเรานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ กดวิดีโอเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้มากมายนะครับ หรือท่านใดสนใจติดต่อผมนะครับ ก็พิมพ์ Line นะครับ @promisey หรือ QR code นะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ